เวลาเราเอามือหยิบไขมันนุ่มๆที่ต้นแขน มันดูไม่มีพิษมีภัย นอกจากความรำคาญใจเวลาใส่เสื้อแขนกุด แต่พอเลื่อนมือมาสัมผัสที่หน้าท้อง ถึงจะเป็นไขมันเหมือนกัน แต่สำหรับร่างกายสองจุดนี้คือคนละโลก เรื่องไม่รู้รอบตัววันนี้ เราจะไปสำรวจภูมิศาสตร์ภายในร่างกายกันครับ เพื่อหาคำตอบว่าทำไมทำเลที่ตั้งเพียงไม่กี่เซนติเมตร ถึงเป็นตัวตัดสินความเป็นความตายของระบบเผาผลาญ และทำไมไขมันบางจุด ถึงยกระดับตัวเองจากก้อนไขมันโง่ๆ กลายเป็นอวัยวะที่คิดเองได้ และคอยปั่นป่วนตับของคุณตลอด 24 ชั่วโมง เรื่องราวทั้งหมด เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเล็กๆ ที่เรามองเห็นผ่านกระจกเงาครับ เรามักถูกสอนให้เชื่อว่าตัวเลขบนตาชั่งคือทุกสิ่ง ถ้าสูงเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน ความเสี่ยงก็น่าจะพอๆกันจริงไหมครับ แต่ความจริงแล้ว มนุษย์สองคนที่หนัก 70 กิโลเท่ากัน อาจกำลังยืนอยู่บนเส้นขนานของสุขภาพที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพียงเพราะชนิดของไขมันที่ซ่อนอยู่ข้างใน ร่างกายเรามีห้องเก็บของหลักอยู่สองห้องครับ ห้องแรกกระจายอยู่ทั่วตัว ใต้ผิวหนัง หรือที่เรียกว่า subcutaneous fat เปรียบเสมือนพัสดุที่บุด้วยฟองน้ำกันกระแทก หน้าที่ของมันคือเป็นเบาะรอง เป็นฉนวนกันหนาว ถึงจะมีเยอะจนดูอึดอัด แต่มันก็อยู่นิ่ง ๆ อย่างสงบไม่หาเรื่องใคร แต่เมื่อห้องแรกเต็ม หรือพันธุกรรมกำหนดมา ร่างกายจะเริ่มยัดพัสดุไปไว้ในห้องที่สอง ห้องนี้แทรกตัวลึกเข้าไปในช่องท้อง เบียดเสียดอยู่กับอวัยวะสำคัญ ทางการแพทย์เรียกมันว่า visceral fat หรือไขมันในช่องท้องครับ ความน่ากลัวของมันคือ มันไม่ได้เป็นแค่ฟองน้ำนุ่มๆ แต่มันมีคุณสมบัติที่เรียกว่า metabolically active หรือมีความตื่นตัวทางชีวเคมีสูงมาก เปรียบง่ายๆ คือ ในขณะที่ไขมันใต้ผิวหนังเหมือนก้อนหินที่วางอยู่เฉยๆ เจ้า visceral fat นี้กลับเหมือนก้อนถ่านร้อนๆ ที่กำลังคุรุ่น และพร้อมจะเผาไหม้สิ่งที่อยู่รอบข้างตลอดเวลา คำถามคือ ความร้อนแรงของมันส่งผลอะไร และทำไมการแค่วางอยู่ผิดที่ ถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเงียบ เราจะไปแกะกล่องพัสดุอันตรายนี้ดูพร้อมกันในช่วงต่อไปครับ ถ้าผมบอกว่าไขมันในพุงของคุณพูดได้ คุณจะเชื่อผมไหมครับ เรามักเข้าใจผิดว่าไขมันคือแบตเตอรี่สำรองที่เงียบเชียบ แต่สำหรับ visceral fat หรือไขมันช่องท้องนั้น นักวิทยาศาสตร์จัดให้มันเป็น endocrine organ หรือทำหน้าที่เหมือนต่อมไร้ท่ออวัยวะหนึ่งเลยทีเดียวครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ไขมันที่แขนขาเหมือนพนักงานคลังสินค้าที่นั่งเงียบๆ แต่ไขมันในช่องท้องเหมือนคนถือโทรโข่งและตะโกนโวยวายตลอดเวลา เสียงที่มันตะโกนออกมา คือสารเคมีกลุ่มที่เรียกว่าไซโตไคน์ครับ เจ้าไซโตไคน์ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนสัญญาณกันขโมย มันจะหลอกให้ร่างกายเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังป่วยนะ เกิดเป็นภาวะอักเสบเรื้อรังไปทั่วร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว ผลก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานหนักเกินความจำเป็น และระบบเผาผลาญก็จะเริ่มรวนเหมือนคอมพิวเตอร์ที่โดนไวรัส แต่ความซวยของมนุษย์เรายังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะเจ้าไขมันพูดมากตัวนี้ ดันไปตั้งฐานบัญชาการอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด มันมีสายตรงต่อเข้าหาอวัยวะชิ้นหนึ่งโดยเฉพาะ เสียงตะโกนและสารเคมีของมันจึงไม่ได้แค่ลอยไปในอากาศ แต่มันวิ่งตรงเข้าสู่ห้องควบคุมหลักของร่างกาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวานครับ มันต่อสายไปหาใคร และเส้นทางลับนั้นอันตรายแค่ไหน เราจะไปไขความลับสุดท้ายในบทต่อไปครับ
คำตอบของคำถามเมื่อครู่นี้ สั้นและน่ากลัวครับ อวัยวะที่ต้องรับสายตรงจากไขมันหน้าท้อง คือตับของเรานั่นเอง ในร่างกายเรามีเส้นทางด่วนพิเศษเส้นหนึ่งที่เรียกว่า portal vein ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดและสารอาหารจากลำไส้ ตรงเข้าสู่ตับ ความพีคคือ ไขมันในช่องท้องดันตั้งอยู่ต้นทางของท่อนี้พอดีครับ เปรียบเหมือนท่อน้ำทิ้งที่ไม่ได้ปล่อยลงท่อระบายน้ำสาธารณะ แต่ดันต่อท่อตรงลงไปในอ่างล้างจานในห้องครัวกลางของร่างกาย สิ่งที่ไขมันช่องท้องส่งผ่านท่อนี้ ไม่ใช่แค่น้ำเปล่า แต่มันคือ free fatty acids หรือกรดไขมันอิสระ แถมด้วยสารอักเสบไซโตไคน์ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ อัดฉีดเข้าสู่ตับแบบเข้มข้น 100%โดยไม่มีการเจือจาง ผลที่ตามมาคือ ตับจะเกิดภาวะที่เรียกว่า insulin resistance หรือภาวะดื้อต่ออินซูลินครับ จากเดิมที่ตับเคยเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งอินซูลิน คอยเก็บน้ำตาล คอยคุมสมดุล พอโดนไขมันอิสระโจมตีหนักเข้าทุกวัน ตับก็เริ่มแข็งข้อ เริ่มเพี้ยน และปล่อยน้ำตาลออกมาในกระแสเลือดแบบควบคุมไม่ได้ จนกลายเป็นโรคเบาหวานในที่สุด ถึงตรงนี้เราคงเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไมพุงถึงอันตรายกว่าต้นแขน เพราะคำว่าอ้วนในพจนานุกรมของร่างกาย ไม่ได้วัดกันที่ไซส์เสื้อผ้าหรือตัวเลขบนตาชั่ง แต่วัดกันที่ว่าคุณเก็บวัตถุไวไฟพวกนี้ไว้ผิดตำแหน่งหรือเปล่า หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้เรามองร่างกายเปลี่ยนไปนะครับ เรามักจะตัดสินสุขภาพจากกระจกเงาด้านนอก แต่ความจริงแล้ว สมดุลเคมีข้างในตั้งหากคือของจริง ร่างกายมนุษย์ยังมีกลไกลับๆซ่อนอยู่อีกเยอะเลยครับ ถ้าคุณผู้ฟังสงสัยเรื่องไหน หรืออยากให้ผมไปค้นคำตอบเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ สำหรับวันนี้หวังว่าจะได้คำตอบที่ทำให้หายสงสัยกันแล้วนะครับ เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ